เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับผม คริสตัลนะครับผมคริสตัลไอ้พวกแบบคริสตัลน้ำแข็งคริสตัลไฟอะไรพวกนี้นะครับผมไอ้พวกคริสตัลพวกนี้ว่ามันสามารถเอาไปใช้อะไรยังไงได้บ้าง เพราะบางคนน่ะฟาร์มหนอนมาเยอะมากๆ เราต้องการที่จะฟาร์มหา rune ไฟใช่ไหมแต่ว่า ดันแบบพวกหินอ่ะมันเยอะนะครับคริสตัลมันเยอะมากๆเห็นไหมไอ้ตัวคริสตัลเนี้ยผมปาไป 8,000 แล้ว 8,500 มันเยอะเกินอ่ะเราไม่ค่อยได้ใช้จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เอาไปแลกของอะไรนะครับผมถึงจะคุ้มค่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเจาะลึกกันเลยว่าคุณสมบัติของหินพวกนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมอันดับแรกนะครับผมสิ่งที่ทำได้แน่ๆก็คือในเรื่องของการสร้างหิน craft rune นะครับผมเรามาตรงคำว่าพิเศษเนาะเรามาคำว่าพิเศษใช่ไหมแล้วมันจะเขียนคำว่าหินหลอมนะครับผมมาตรงหินหลอมนะครับผม ทีเนี้ยใน1สัปดาห์เนี่ยมันจะสามารถ craft ได้สูงสุดแค่3 อัน3ครั้งต่อ1สัปดาห์เท่านั้น แล้วมันใช้หินประมาณนี้คุณเห็นไหม ใช้หินประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือหินที่ สามารถ craft นะครับ เอามา craft หินหลอม ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ หินหลอมนะฮะถ้าผู้เล่นเป็นผู้เล่นที่เป็นสายฟรีบอกเลยว่าหายากมาก อันนี้ไม่ควรพลาดทุกๆวันอาทิตย์หลัง5ทุ่มเนี่ยคือคุณมาเฝ้าตรงนี้ได้เลยครับ เพราะว่ามันจะโผล่ขึ้นมานะครับผมพอเรา craft เสร็จอันนี้หลายคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยนะครับผมในเรื่องของหินต่างๆเนี่ยมันสามารถเอาไปอัพ skill ของพวก Homunculus ได้นะครับผมแล้วก็รวมถึงการ re skill ด้วยเนี่ยเห็นไหมการ re skill นะครับจะใช้ตัวของหินต่างๆเห็นไหมจำนวนนี้เลยครับผมตามจำนวนนี้เลยเห็นไหม นี่คือเป็นจำนวนหินที่เราจะต้องใช้ในการ re skill นะครับผมอันนี้เป็นการ re skill ส่วนการอัพ skill เนี่ยมันก็จะบอกอยู่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้จำไม่ได้ <laughs> อันนี้จำไม่ได้นะครับผมอันดับที่2คือของ Homunculus ไม่ว่าจะเป็นการ re skill แล้วก็การอัพ skill นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมธาตุมืดก็มีนะครับผมธาตุก็เป็นเหมือนกันนะครับ พวกธาตุแสงกับธาตุมืดก็เป็นเหมือนกันนะครับเห็นไหม อย่างที่2คือของ Homunculus นะครับผม ต่อมาครับผมมันก็จะมีบางเคสบางอย่างที่ต้องใช้หินอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างการสร้างของบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้พวกเกี่ยวกับ คริสตัลต่างๆนะครับอันนี้คุณสามารถมาสำรวจดูได้นะครับว่ามันใช้คริสตัลอะไรยังไงบ้างนะครับผมดูเห็นไหมมันก็มีการใช้อยู่เหมือนกันนะครับโอเค แล้วที่หลายคนไม่ทราบจริงๆครับเราสามารถใช้ monster สี่ดาวนะครับผมนี่ใช้ monster สี่ดาวสมมตินะแบบบางคนแบบเฮ้ย monster สี่ดาวแบบเยอะมากนะครับผมแต่ต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้ก่อนว่า monster สี่ดาวที่มันเป็นฟิวชั่นเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะครับผมสมมตินะครับผม monster สี่ดาวแบบตัวนี้ผมเยอะมากๆเลยผมก็สามารถเอา monster ตัวนี้เอาเศษตัวนี้ไปแลก craft เป็น regen ได้ครับแต่จริงๆไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ทำไมถึงไม่ค่อยเชียร์เพราะหนึ่งเลยครับผม คุณเศษ legend เนี่ยก่อนที่จะได้แบบครบ100มันใช้เวลานานมากเว้ย <laughs> มันใช้เวลานานมากแล้วก็ใช้ monster เยอะมากๆผมไม่ค่อยเชียร์นะครับผม legend ผมไม่เชียร์จริงๆแต่ถ้าเป็นแสงมืดแสงมืด ก็นานอยู่เหมือนกันนะจริงๆแสงมืดเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับผมถึงแม้มันจะได้แบบ10 อันต่อสัปดาห์เอาตีกลมๆไป30 อันต่อสัปดาห์ใช่ปะแต่ว่ามันต้องใช้ monster 4 ดาวแท้นะครับผมที่ไม่ผ่านการ ฟิวชั่นมาอะไรเงี้ยก็ลำบากพอสมควรนะครับแต่สำหรับใครที่แบบผมมี monster 4 ดาวเยอะแล้วก็สามารถมา craft ได้นะครับผม ต่อมาอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันดีก็คือคริสตัลโบราณนั่นเองครับผม ตัวของคริสตัลโบราณเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ เอาไปแลกปีก5ดาวนะครับที่เรารู้กันนะครับไปแลกปีก5ดาวนะครับผมปีก5ดาวที่นี้ก็คือเป็นปีกถ้าเวลาเราเปิดได้5ดาวมันจะออกมา2ตัวให้เราเลือกนะครับประมาณนั้นเป็นต้นอันนี้สำคัญนะจริงๆสำคัญมากนะครับผมมีอีกปะวะไม่มีแล้วว่ะจะได้จังเลยนะครับผม แล้วก็ทางเกมเพิ่งอัปเกรดระบบมาก็คือในเรื่องของการย่อยนะครับผมคริสตัลรอยแยกให้เป็นอีกเนี่ยสมมติว่าผมไม่ชอบสมมตินะผมไม่ชอบอันนี้เลยอันนี้มันเยอะเกินไปใช่ไหมผมก็จะทำการย่อยนะครับย่อยจะเอาอะไรมันมีให้เลือก2อันเราเอาตัวนี้อ่ะฮะแล้วจะอันนี้จำนวนการ craft นะครับผมจำนวนการ craft max สุดๆเนี่ยคือ10ครั้งเรากด craft ไปเลยครับ เพราะมันเยอะอ่ะมันเยอะเพื่อนๆมันเยอะจนเกินไปผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ไอ้สำหรับสีมืดไอ้ธาตุมืดอ่ะมันไม่ได้ใช้เลยอ่ะเราก็ craft ไปแต่ว่าทุกการ craft 100,000 บาทนะครับ <laughs> ทุกการ craft 100,000 บาทแล้วจ้ะแพงชิบหายเหลือเชื่อ แพงนะแพงนะ100,000ก็ซีอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าใครที่แบบมีตังรวยไงรวยๆอ่ะก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับอันนี้ขนาดไอดีผมโตอ่ะ <laughs> เงินเหลือ2 ล้านไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ น่าจะเลิกทำ rune แล้วแหละทำ rune monster ทีไรบันไลทุกทีนะผมอ่ะเกี่ยวกับ ไอพวกของฟังก์ชันในการย่อยอ่ะฮะย่อยของคริสตัลก็ประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับอันนี้หลายคนอาจคงยังไม่ทราบกล่องนะครับกล่องไอ้พวกเนี้ยเนี่ยกล่องเวทมนต์ในตำนานนะครับผมมันจะได้รับนี่เห็นไหมคุณเห็นอะไรป่ะ ว้าว ว้าวดูเหมือนดูดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรา craft ให้ดูนะครับผมเสียไปเท่าไหร่ 15,000 เองอันนี้ craft ทีเสียแค่ 15,000 เองนะครับในการเปิดกล่อง1ครั้งนะครับผม 15,000 ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็จะได้แบบพวก ของ craft มาเฮ้ยนี่เห็นไหม นี่ ส่วนมากจะได้เป็นแบบพวกนี้แหละ ส่วนมากก็จะได้เป็นพวกแบบหินลับหินเสริมอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่ามัน craft ได้แค่2ครั้งต่อสัปดาห์นะเห็นไหมไม่สามารถ craft ได้แล้วนะครับผมแล้วก็กล่องอันนี้ <laughs> กล่องเกลืออันนี้ผมพูดเลยกล่องเกลือเกลือแบบเกลือสาดนะครับผมคล้ายๆกับตัวของสีม่วงเลยแต่ว่ามันเกลือกว่านะครับผมลอง craft ดูแล้วกันนะครับโอเคเป็นไง มันเกลือกว่าเว้ยจริงๆEX มาผมว่าคุ้มโอเคอันนี้ craft ได้ไม่จำกัดเลยนะครับผม craft ได้ไม่จำกัดเลยเห็นไหม ไม่จำกัดเลยนะครับผม craft จนกว่าเงินคุณจะหมดนะ นะฮะนี่หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วเว้ยฮัลโหลก็ประมาณนั้นนะครับผมคือด้วยความที่ไอ้นี้มันหายากมากเว้ยมันใช้เยอะจนเกินไปเว้ยนะฮะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอันนี้มาใช้ตัวของ Essence Craft นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับอันนี้คือแบบดีพอสมควรอยู่นะคือเปิดได้เรื่อยๆนะเปิดได้เรื่อยๆแต่ว่ามันกากหน่อยมันอ่อนด้อยหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับผมก็ลองฟังดูคลิปนี้แล้วลองไปทำตามดูได้นะครับผมคุณจะเกลือพร้อมกันกับผมนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับขายของแป๊บนึงใครที่เพชรหมดนะครับผม TVK รับเติมนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบไม่มีเวลาฟาร์มยายไหมพาฟาร์มรับฟาร์มเหมือนกันนะจ๊ะ